สามสิ่งนี้ ชาวลัคนาราศีธนู คุณลองปฏิบัติคุณลองทำการงานของคุณจะรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้น นะเป็นเป็นลักษณะของการเสริมดวงในเรื่องของงานนะครับ โดยใช้หลักโหราศาสตร์และหลักพุทธศาสนานะครับแล้วก็หลักการทำบุญ เข้ามามิกกันนะครับในสามอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ดาว สหัชชะเป็นดาวราหูนะก็มีจะมีดาวครองเรือนต่างๆของดวงชะตาคุณไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราจะเสริมดวงในเรื่องราวของงานเราก็มาดูดาวเจ้าเรือนการงาน นั่นคือดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ลัคนาธนูเนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าจะเสริมเรื่องของงานทำให้เทวดานะครับที่ปกปักรักษา นะครับความเป็นไปในด้านของการงานคุณก็คือวิถีชีวิตหรือคันลองว่างานจะเติบโตรุ่งเรืองดีก้าวหน้า นะครับเวลาดูดวงเนี่ยเขาจะดูที่ดาวพุธในดวงชะตาในร่างชะตา นะครับว่าดาวพุธเดิมดีไหม นะถ้าดาวพุธเดิมไม่ดีนั่นก็คือกุศลเก่าบุญเก่าไม่ดี การงานก็อาจจะไม่ค่อยรุ่งเรืองนะถ้าดาวพุธ ของชาวลัคนาราศีธนูถ้าใครมีดาวพุธหรือดาวการงานในดวงชะตาเนี่ยไม่เด่นเนี่ยนะครับการงานของคุณเนี่ย ก็อาจจะไม่หวือหวาหรือว่าถ้ามันเสื่อมเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้ทำได้เป็นลงทุนอาจจะเจ๊งนะครับนะเป็นทำงานประจำก็เติบโตช้าหรือไม่เติบโต นะครับทำงานส่วนตัวก็ขยับขยายกิจการได้ยากนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นชั้นดาวพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะดาวพุธเนี่ย เป็นตัวแทนของพระปางวันพุธ นะครับซึ่ง ดาวพระพุธเนี่ย สร้างจากช้างสิบเจ็ดเชือกพระอิศวรเอามาป่นเป็นผงพรมห่อด้วยผ้าพรมด้วยน้ำอมฤตก่อเกิดเป็นเทพเทวดาที่เป็นตัวแทนของวันพุธก็คือเทวดาประจำวันพุธนะครับ ปกปักรักษาอยู่ในเรือนการงาน นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำบุญนะอันนี้คือสิ่งแรกนะครับเราจะต้องทำบุญกำลังพระพุธเพื่อเป็นการนึกถึงเทวดาประจำวันพุธใช้กำลังสิบเจ็ด นะครับเช่นคุณจะไป บริจาคของให้กับสถานรับเลี้ยงดูเด็กคนแก่คนชราหรือ เด็กที่ไร้ญาติขาดมิตรหรือเด็กที่ยากจนตาม ที่ธุรกันดารต่างๆคุณใช้กำลังสิบเจ็ดก็คือคุณจะต้องซื้อปลา ซื้อข้าวซื้ออะไรเนี่ยจะต้องทำเป็นกำลังสิบเจ็ดนะครับยารักษาโรคสิบเจ็ดชุดนะถ้าปล่อยปลาปลาแปดตัว นะครับถ้าขนมก็สิบหงขนมสิบเจ็ดชุดอะไรลักษณะเนี้ยนะครับเป็นตัวแทนของเทวดาประจำวันพุธจากนั้นคุณก็ อุทิศกุศลจากการที่คุณได้สร้างตรงนี้ให้กับเทวดาประจำวันพุธให้มีแรงมีกำลังในการช่วยเหลือเปิดปัญญา ให้กับคุณในการดำเนินงานในการทำกิจกรรมต่างๆทางการงานให้รุ่ล่วงนะครับให้สำเร็จนั้นนะครับ ชีวิตคุณจะต้องทำบุญกำลังสิบเจ็ดเป็นเนืองๆตลอดชีวิตสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่จะเกื้อกูลในเรื่องของการงานอย่าเพิ่งไปหวังคือทำเป็นเนืองๆนะครับ ทำ ทุกวันเกิดของเดือนก็ได้นะครับนะทำทุกเดือนเดือนละครั้งก็ได้นะแล้วแต่คุณหรือทุกวันพระตามคุณสะดวก สอง วัตถุมงคลที่เสริมดวงในเรื่องของงานเน้นๆก็คือจะเป็นพระปางวันพุธพระปางอุ้มบาทนะพระปางวันพุธกลางวันพระปางอุ้มบาท จะเกื้อกูลเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูให้งานนั้นมีความสำเร็จหามาสักการะบูชา ห้อยคอภาวนาก็ได้ นะครับหรือว่าจะเป็นตั้งไว้ที่ออฟฟิศที่บ้านนะแล้วก็สวดบูชาทุกวันนะครับแล้วก็สวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันพุธ นะครับก็จะเกื้อกูลนะครับหนุนนำดวงชะตาให้ผ่านพบแต่สิ่งดีๆในเรื่องของงานเจ้านายอุปถัมภ์หรือการงานนั้นมีความสำเร็จ นะครับซึ่งคาถาที่จะบูชาคือจะเป็นสิบเจ็ดจบเนี่ยเราจะต้องท่องสิบเจ็ดจบปิสัมระโลปุสัตพุทธปิสัมละโลปุสัตพุทธนะปิสัมละโลปุสัตพุทธ เป็นลักษณะสิบเจ็ดจบนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ออฟฟิศสำนักงานของคุณโต๊ะทำงานหรือผ้าม่านนั้นคุณควรที่จะ ใช้นะครับเป็นสี เหลืองแก่จำปาแสดส้มหมากสุกนะจะเสริมในเรื่องของอำนาจการขยายงานหรือมีชื่อเสียงในวงงานขั้นตำแหน่งต่างๆนะครับในเรื่องของสีน้ำตาลสีเทาควันบุหรี่นะตรงนี้จะเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะครับเงินทองสีเหลืองอ่อนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูนะสีครีมสีขาวนวลเหลืองอ่อนอย่างเงี้ยนะ การช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนหรือมี คนยอมรับสนับสนุนทุกวงงานแต่พึงหลีกเลี่ยงสีชมพูกับสีบานเย็นนะครับในเรื่องของงานนะในส่วนของผ้าม่านโต๊ะออฟฟิศหรือว่าสีที่โทนที่เกี่ยวกับห้องทำงานนั้นไม่ควรใช้สีที่ผมบอกไป การหันหน้าควรหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศของอำนาจนะครับบารมีในงานนะครับแล้วก็ทิศพายัพคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นทิศที่ดีมีความสำเร็จโชคลาภเงินทอง ทิศตะวันออกจะเสริมในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชู ในส่วนของอัญมณี บุษราคัม นะครับเสริมอำนาจวาสนาไพฑูรย์จะเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทอง จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือไข่มุกจะเสริมในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับการสนับสนุนต้อนรับทุกวงงาน นะครับนี่คือ สองอย่างไปแล้วนะครับโดยรวมคือการทำบุญแล้วเคล็ดมงคล นะครับ การทำบุญเคล็ดมงคลก็คือรวมกันเป็นสองอีกสิ่งที่สามนั่นก็คือหลักการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นก็คือคุณต้องใช้หลักอิทธิบาทสี่หล่อเลี้ยงจิตใจ จูงจิตใจไม่ว่าจะเป็นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือความพึงพอใจในงานที่ทำ ถ้างาน มันไม่รักนะครับต้องปรับใจให้รักถ้าปรับแล้วมันไม่ได้ก็ต้องหางานใหม่หาสิ่งที่ จิตต้องการจริงๆหรือจิตเรามีความถนัดตัวเรามีความถนัดนะครับแล้วก็ รักมันได้นะครับ นะเมื่อมีความรักงานแล้วคุณจะมีวิริยะ ก็คือความขยันหมั่นเพียรอยากทำให้มันสำเร็จ นะครับแล้วก็จะมีจิตตะก็คือมีความแน่วแน่ นะครับตั้งใจ วิมังสาก็คือมีการพิจารณาไตร่ตรองในสิ่งต่างๆมีความสำเร็จได้แน่นอนนะครับโดยใช้หลักอิทธิบาทสี่ขับเคลื่อนชีวิตแล้วก็ทำสองสิ่งแรกที่ผมบอกไปนะครับนะก็ลองไปทำดูนะเป็นแนวปฏิบัติในเชิงโหราศาสตร์และ พุทธศาสนาเป็นการมิกกันนะครับนะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับนะพยายามทำบุญอุทิศให้กับเทวดาประจำวันพุธหรือเทพพระพุทธให้มากๆแล้วเทวดาประจำกายประจำตัวให้มาเปิดปัญญาให้งานนั้นมีความรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชื่อเสียงวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ